คิวเลอร์สุดๆคุณหนักซอมบี้จริงแต่ลุงมีเล่าเรื่องไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ซอมบูไรไม่ชอบอ้เป็นไงล่ะโรมากูมาว Why เยี่ยมเลยต่อเซนัสดีค่ะไม่มีใครรู้ จสลงจมบลองเราเรียอเพลงไทยชายแท้ใช่ชายแท้ยุคแบบปีสองพันวันนี้ต้องมาเรียกอะไรคีซอบไลท์ชูแห่งชีวิตกับเพลงไม่มีใครไม่มีใครยู่นู่รน้มันจะเป็นเช่นไรอา่ไม่จบไม่จบไมได้มีคนป้ายยาเยอะมากมึงไม่น่าเชื่อว่าช่องเราคนจะขอคีซอบไลา์เยอะแบบ เยอะจริงๆก็มึงเป็นแม่น้องเบลน้นองมึงเป็นแม่น้องเบลมแม่ปลาโลมาแล้วหรอไม่แม่ปลาโลมามึงตะวันเออใช่อีคือมีคนขอมาเยอะมากแล้วประเด็นคือมีคนแบบทำคลิปสั้นอะตัดมาเฉพาะช่วงที่แซบอะรีไพายมาแบบเมนชั่นมาในทวิตเตอร์แล้วกูก็ว้าไม่พ้นคือเห็นแต่ว่าเป็นเซ็กซี่เป็นแซบเป็นไฟลุกแต่ว่าเนื้อหาเอ็มวีจะเป็นก่อนเริ่มก่อนเริ่มก่อนที่ฉันจะไลน์พอ่งนเมเลอร ใช่กระแสแดงกระแสแดงคือจริงๆนี่ก็อัานหวเพราะว่าพูดตามตรงพอเห็นที่มีคนมาสปอยอ่ะก็อยากดูสุดๆน่าจะเป็นน่าจะเป็นวงแรปตอมที่ใช่เอ้ยส่นฉันเห็นหลายๆทวิตก็เริ่มแบบว่าเออฟิลอินกับคี s อฟไลน์ว่าเอ้ยเป็นวงแบบเซ็กซี่ที่แบบว่าวงการหาสะพานแบบที่พวกเราหาอยู่ใช่ขอบคุณนะคะเอาใจกันเธยสุดๆไปดู nobody knows ของ k i s s อ f Life กันดีกว่า3 2 1น อหมอกบังแต่ว่าโตแล้วชอปกากินสดจูด้าไว้เหมือนมีหน้าเลยโตแล้วค่ะแม่ยี่สิบคื้นทุกคนเมียนตีจะโดนดามาหรอไว้เครื่องใส่ทีเีเหรอเออชีเกียคนในทีวีนะเอ็อหรือว่ามาเป็นภาพเหตุการณ์ไว้จูลี่เป็นบอลกองเลิเกินอ่ะเด็มันเกินอันดิ ทุกคนเป็นบริกรปะเป็นนางสาวขอโทษค่ะใช้ซอเดียวใช้คนเยอะอยู่นะเขาเยอะเลยกุญแจปะแจกซีสุดๆเพลงแพงสุดๆจริงไว้นี่มันสับคนเกาหลี อ๋อนั่งเซนนั่งนารา,าเวียีแล้วนั่งแ้นมันคุยโรศัพท์อันเด 说哈啦，嫂 <Why? S 3> <了>。Why？呃，那慈善是不？没读善。哦。Oh. อุ๊ยทำไมเนี oh, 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 oh. ่ะทำไมเลือดออกจมูกอ่ะโอ้เสียหนเสียเราอันบีเจสซี่สุดๆไว้สูรีวีนมากฮาเนีนก็คือบูเห็นอ๋อนี้ไงชัดที่คนตกลงมานักดี่ดนเซ็กชวลฮาราจู นึ่งก็คือเสพเพือนนเรยอเรื่อนเวย่างได้ยินได้ยินอะไรออเสียงไวโซ้อุ้ยมีเสียงทำารามด้วยว้าววหวแล้วช wow. <ci> <el ach> ุด wow. นี hmm ้เ hmm. ล hmm ิศเนาะ เราเต้นแบดนิวส์อ้ะมันไม่เต้นแล้วหรอเพื่อนเราไปทำภารกิจก่อนี่ยทุกคนมีเรื่องของเองแล้วก็มีบอสใหญ่ก็จะการ์ดมุกันเลยนี่ไงเอาอีกแล้วนะ เราทำส e c ร e t นี่คืออะไรนี่ไงโดนจับค่ะแคไพเหมือนแบบเปิดโป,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 ปง พี่ด <maintenant> อ <wolf 's> ือวาเหมือนหนังมันมซอมบี้อ่ะใช่เหนคำหนังไหมใแต่ก็คือผู้ชายใช่ไหมนัตตี้ได้ผู้ชายปะเมื่อกิ้เมื่อแต่โฟกัสกับเรื่องอะรอย่าีแต่ว่า ได้ยินแววๆเนาะมันมีจังหวะที่โวคอลมันกระแทกใช่บางช่วงที่เป็นแอดลิต์ R&B ใช่บางช่วงที่เป็นวิสโต้ไม่น่้จารีดถูกไหมได้ยินได้ยินถูกแล้วแล้วก็มีบางช่วงที่เป็นแบบว้าขึ้นมาเลยวก็ไมีหรบกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไรนะไอ้ปีศาจเหมือนจะเป็นเฉยแต่ในขณะเดียวกันก็ทิ้งปมไว้ให้กูสงสัยเองยังไง เราจะมีภาคต่ออีกไหมอ่ะใช่เหมือนเป็นภารกิจซ้อนภารกิจเนาะจริงก็คือแบบสู้กับอีพวกฮาราสเมนต์แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือทำภารกิจกูโลกกูโลกใช่เปิดปองคนลงโคตรสนุกดีสนุกดีมันมีความแบบเหมือน m อสมัยก่อนเจนสองเออซีนมาติกหน่อยหน่อยใช่เพลงถัดไป m อ20บียี่สิบนาทีเหมือนวงคุณพี่บอกว่าจะเล่าเรื่องแต่เราไม่เล่าเรื่องไม่รู้เรื่อง อะไรก็ไม่รู้ซามูไรเอาจริงๆเลยอยากจะไปดูไลฟ์เลยเพราะว่าพูดจริงๆเมื่อกี้พอตั้งใจดูเส้นเรื่องแล้วก็เห็นสกิลการแสดงแต่ว่าอยากโฟกัสที่เพลงและท่าเต้นมันดีแท็กมากๆเลยนะใช่ตอนนี้เนื้อเรื่องมันน่าติดตามไงและมันเล่าเร็วใช่เมื่อกี้ไม่เห็นความเซ็กซี่ตอนที่เราเกริ่นกันไว้ก่อนหนนี้ใช่อ่าไปดูไลฟ์ไปดีกว่าไปดูตอนใช่ไปดูไลฟ์ Nobody knows กันดีกว่าไปะสามสองหนึ่ง ผมสีอะมัวผมนมเย็นวิ่้านึ้ผมดำเซ็งชานเซ็งชานเซ็งชานวายแล้วผงชมพูคือหวานเลยหวานสุด โอ้เส oh, ียแบบมันจะเสียว้าวแต่ฉัชอบพี่น้องผมดำนะน้องโตเลยอ่ะผมดำแต่เหมือนนี่<ะ>แต่เพิ่งทำผมดำปะตกแต่งผมสีอ่อนหมดเลยว้ายเออจูลียมันเวอร์นะเธอก็ยี่ออมโนด๊ตก็ยี่มนู๊ตบนด เท่งติดแบบเซาเมื่อกี้วิสโตมเท่งติดยาวยวนนิดนึงเนาะยาวเลยพอยาวเลยแบบไม่ใช่แอบเซ็กซี่แต่ว่าเซ็กซี่ได้เลยแอนหาก้องจริงเออยเิ้อเอ้อ้โ้เสียง เสียงเวอร์มากชอบชอบเสียงมันขึ้นมาด้วยแบบอินเนอร์แบบพังรูค่ะไม่ใช่แบบรูนะครับทุกคนวายวายวายเวิ่ลงสองรอบโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ใช่ชอบอูเป็นไงล่ะลงมากูมา เยเขาไม่ได้ร้องเขาเขาเขาเปิดแบบครับมึงเอลนัตตี้อ่ะมิสเครื่องสักว์ภาพฝันหน้าสุดๆใช่ อไม่แล oh. ้วหรอเบวบอกนี่ย <co ังไม่มีซ่องนะคะเศรษูุรีหน้ามองนะว้าวลายตะกี่กระดกอ่ะเมื่อก well, ี้สุดๆเป็นกระดกนำบัลเล่ก็มาคอนเทมมาเลยมงแลวเนี่ย จบแบบเซอร์ไพรส์จบแบบห่อไหลมีเขาไม่กี่เขาเทินสองคนใช่ไหมใช่เดยายเบลอะเซอร์ไพรส์โอเมก้าทุกคนนะเราเป็นคนชอบเดิร์นแดนเราเป็นคนชอบแจสชอบพวกคอนเทมอะไรพวกนี้มากเคยชมไอดอลบางคนสมัยก่อนหน้านี้ก็คืออย่างแบบเฟยเฟยรู้เลยว่าคนนี้มีเบสิกบัลเล่ย์เวอร์เนแดนแน่นอนเบเชอรเียใช่อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนชอบอะไรแบบนี้มากแล้วเราคาดหวังมาตลอดให การเต้นแบบไอดอลเกาหีอะใส่เบสิกอะไรพวกนี้ลงไปซึ่งกูเห็นนะครับเมื่อกี้กูชอบก็เลยกับเมื่อกี้เรามาเลยชอบมากเราชอบวิธีการคโยโอกราฟรวมไปถึงชอบวิธีการเอ็กเพรสของศิลปินที่มีความแบบไม่รีบค่อยๆเต้นคือเทคโมเมนต์กับทุกท่าแล้วแบบคือถ้ามันจะยืดอ ก็ยืดจนวิสุดอะไรอย่างเงี้ยน,นึกว่าตอนแรกเราชอบมันมันมีความแบบ effortless มีความแบบชิลๆใช่ใจเย็นใจเย็นเต้นแบบใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยแบบทำได้ถ้าส่วนตัวเราเราอาจจะไม่ได้เทสกับเพลงประมาณนี้เท่าไหร่เพถามะเป็นเพลงที่ไม,ไม่เป็นเพลงที่ดี <c oughs> เพลงดีแบบดีเลยอะไรเงี้ยส่วนตัวเราเราชอบตรงที่ เรามีความจริตแบบยั่วยวนโดยที่ไม่ตะโกนอ่ะไม่โอเวอร์เวมเออมันไม่ประดีไม่มันคือการแบบ๊บมันเป็นเพราะเพลงอ่ะขับให้อินเนอร์มันส่งออกมาด้วยใช่แล้วก็อินเนอร์ของตัวน้องๆเองทุกคนเลยแล้ว ท่าเต้นก็โศกอย่างเช่นชากระโดดสองตูดอะไรเงี้ยของจูลี่อะไรเงี้ยเราเราชอบแล้วจูลี่ขอชมมากคือมองตลอดเลยอ่ะชชนน้้ออองงทุกคนบอดี้สวยมากในการเต้นเพลงนี้แบบมันไม่มีใครแบบว่างงแงะงงแงะไม่มีใครงอกแง้งงอกแง้งน่องน่องแกล่องนิงน่องแกล่องนิงน่องแก่ิงไม่มีไม่มีใครกุ๊กกิ๊กกุ๊กมั่ม มันมีอันที่ชอบมากคือก้าอีหักตัวอีมนุษย์มันมีมันตัอีนุ่มนุษย์ใช่เก็อีนมนุษย์ที่มันเป็นสี่ขาคือมันชัดมากกว่าตัอีนี้มีสี่ขาเพราะมันแบบปังปังปังสี่ขาอย่างชัดเจนเนิดมนเห็นมาก่อนมีพระใมจินานาการมิมิกเป็นตัอีมนุษย์ ชอบมากแต่พอดูเสร็จแล้วอะรู้สึกว่าเป็นวงที่ยังไม่เจอจริงๆในเจนวัยวัที่ผ่านมานี้เจนสิ่้าไม่มีก็เลยรู้สึกว่ามาและสิ่งที่ก็เธอชอบก็เธ <c oughs> อมีใจ <c oughs> ใช่ไอ <c oughs> ้เก่งนก็เลยมีก็ทีใจว <c oughs> งบปไดไก่แน <c oughs> ่นอนแบบระยอดก็พุ่งแบบ สองเท่าอะไรเงี้ยว่ามันถูกใจกันเหรอแล้วพูดถึงเสียงดีคือเบลอะคือปล่อยมาเรากี่เพลงอะคือมีไฮโน้ตให้เราเสมอใช่ไม่มีเก็บไว้นีขนาดพี่ใชัยวิโซนะยังสูงขนาดนี้สุดๆน้องรู้ว่าแม่กระเทยรอก็ต้องแก็ต้องชี้ให้แม่ฟังสุดๆ ต้องพูดตามตรงว่าเพลงอ่ะไม่ค่อยใชใไมค์ขายไม่รู้ว่าจะเปิดฟังบ่อยไหมถ้าจะเปิดอ่ะก็จะเปิดดูท่าเต้นแล้วเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เริ่มรู้สึกว่าแบบอยากกลับมาเต้นคือไม่ได้รู้สึกแบบว่ามีเพลงไหนกระตุนให้เราอยากเต้นอ่ะมาสักพักหนึ่งแล้วจนกระทั่งอันนี้เลยต้องเต้นซะหน่อยเมื่อไรแกะถ้าไม่เป็นจะวันนี้ครบแล้วก็ ทุกนก็ตามที่แววเวียมดูจองซิสนครั้งรกจะเริ่มกดซับสไคร์เริ่มกดกระดิ่งจ e ริงๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยแววเวียมไปดูวิดีโออื่นของช่องถ้ามีการพูดถึงเราในพิทเตอร์อย่าลืมใส่แฮชแท็กจอง,ซ,องซิสของเอาด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอันยอง